จังหวัดอุดรธานี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพัง
มันแตกหลายตอนนั้น มาเขาก็บ่เก็บไว้ปลูกกัน
วิธีการเลือกเขาเลือกใดครับพ่อ
ฮะ
วิธีการเลือก
เอาเลือกต้นมัน นั่นแหละครับ
วิธีการเลือกต้นกล้าเขาเลือกใดมันจังจะเป็นตาไปปลูก
มันก็เท่ากับเบิ่งต้นมัน
ลำต้นมัน
ลำต้นมันแหละครับต้นมันสมบูรณ์
อืม
ครับ
สวยๆ แม่น เรียก
นี่ให้ล้ำ
จะไม่หยิบหาต้น
เอาไว้สูงมาให้ทำ
พอดีปะ
อันหน้ากล้องกล้องข้างหน้ากล้องกล้อง ขึ้นมาเนี่ย แล้วจะแบกมอไซค์ขึ้นมันก็แบกไม่ไหว เวลาไปขนรถไปผู้เดียวที่เขาเอารถขึ้นตั้งตั้ง
เอาบอลนวัดเอาน้ำมูปะ จักรอบอยู่อ่ะ
แสนกว่าบาท ถ้าประมาณแสนหกแสนเจ็ดเนี่ยมันจะมีฝั่งที่สอง
เขาเรียกอีกแล้ว
ได้ดิ ต้องได้
ปานนี้บ่
สั่งกี่ต้นนี่ครับชุดนี้
พันหนึ่ง
โอ้พันต้น
โอ้
แม่น
ตัวนี้พืชเศรษฐกิจกำลังมาแรงแม่นบ่นี่
แมนครับแมน
ผมตั้งใจจะซื้อไม้พวกเนี้ยไปสร้างบ้านอยู่แล้ว
อืม
อ๋อ
ผมก็เลยปลูกกะว่าสร้างบ้านเจ้าของพร้อม
อีกประมาณ อืม
อืมอืม
เอาไป
ตอนแรกผมไปเห็นไม้ไผ่ผมก็สั่งไม้ไผ่เดี๋ยวมาปลูกเองเวลามันแก่ก็ตัดออกมาจากต้นเฮ็ดบ้านเจ้าของ
ครับอืม
เฮ็ดบ้านเลยพักผ่อนไงสมมุติพ่อนะเสีย ไปสร้าง
มาปลูกไซครับนี่
ขอนแก่นครับ
มาจากขอนแก่นบ่ครับนี่โอ้ครับผม
แม่ เลยปลูกไว้ที่ของมันก็ง่ายครับ
ครับผม
แล้วพอมาเจอก็เป็นพืชเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยไร่หนึ่งผมปลูกได้สี่ร้อยต้นยูคา
ค่ามันก็
ครับ เมตรคูณเมตร วันนี้มันแจกตายตัว รับใจเมื่อกับพี่
อ่าบริษัทหงมู่ไทยแลนด์จำกัดครับผมอ่าของเราจะมีเป็นไม้เศรษฐกิจตัวใหม่มาแรงฮะก็เป็นอ่าไม้ฮวงหัวลี่ครับพะยูงไหหลำพะยูงเวียดนามครับ
ของเรามันแตกต่างยังไงครับระหว่างพะยูงของไทยกับพะยูงไหหลำนะครับ
ตัวไม้ฮวงหัวลี่พะยูงไหหลำพะยูงเวียดนามเนี่ยเป็นไม้ที่เข้าแก่นเร็วมากฮะ อ่าปีที่สามเนี่ยขึ้นไปเนี่ย เริ่มเข้าแก่นแล้วส่วนของพะยูงไทยเนี่ยอย่างเร็วสุดก็คือปีที่แปด นะฮะปีที่แปดถึงปีที่สิบเนี่ยจะเริ่มเข้าแก่น นะครับส่วนตัวไม้ฮวงหัวลี่หรือพะยูงไหหลำพะยูงเวียดนามเนี่ยภายใน ระยะเวลาแค่สิบปีเนี่ยสามารถขุดขายได้แล้วฮะ วิธีการดูแลใช่ไหมฮะ เอ่อไม้ชนิดนี้เนี่ยดูแลง่ายมากเพราะอะไรใช่ไหมเพราะว่าหนึ่งอ่ะเขาเป็นไม้ที่ อ่าชอบแสงแดดจัดและเป็นไม้ที่ทนแล้งมากนะครับอ๋อวิธีการปลูกก็คือ ต้นกล้าเนี่ยที่เราแนะนำให้ใช้สำหรับการปลูกที่ดีที่สุดก็คือระยะตั้งแต่ความสูง สี่สิบ นะครับ สี่สิบ ถึง หกสิบ เซนติเมตรเนี่ยจะเป็นต้นกล้าที่เหมาะสำหรับการปลูกก็คือ การปลูกเนี่ยขุดหลุม ลึกประมาณ สามสิบ ถึง ห้าสิบ เซนติเมตรนะฮะเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบคูณห้าสิบ เซนนะครับแล้วก็ การปลูกก็คือลอง ลองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอกนะครับสักสองกำมือนะฮะแล้วก็ต้นกล้าเนี่ยเวลาปลูกเนี่ยให้เสมอกับดิน ต้นกล้าก็คือเวลาปลูกฮะขุดหลุม สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรให้เสมอดินนะฮะส่วนข้างล่างเนี่ยที่ระยะลงมาตัวนี้ก็จะประมาณ สิบ เซนระยะ ยี่สิบ เซนจนถึง สามสิบ เซนเนี่ยตรงเนี้ยเราให้เอาปุ๋ยคอกรองนะครับแล้วก็คลุกคลุกกับดินเข้าไปแล้วอันนี้จะเป็นปากหลุมให้วางตรงเนี้ยเสมอดินพอดีไม่ต้องถมขึ้นมาเยอะนะครับเสมอดินแล้วก็ทำดินให้มันร่วนทีนี้เนี่ยพอต้นกล้าโตได้สักประมาณ
อืม ครับ
อ่าเมตรหนึ่งอ่ะเราก็ใส่ปุ๋ยนะครับเดือนละครั้งอ่าเดือนละครั้งก็พอ วิธีการใส่ปุ๋ยก็คือใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยวิทยาศาสตร์สูตรเสมอครับสิบห้า สิบห้า สิบห้าหรือสิบหก สิบหก สิบหก รอบนะครับรอบ ห่างจากต้นประมาณหนึ่งคืบ
อืม
นะครับใส่รอบๆแล้วก็เอาดินกลบๆหน่อยแล้วก็รดน้ำตามให้ชุ่ม นะครับทำแบบนี้ไปจนถึงประมาณสักหนึ่งปีก็พอแล้วฮะ
ครับ
ทีเนี้ยพอต้นไม้มีอายุประมาณหนึ่งปีหรือสูงขึ้นประมาณเมตรกว่าๆเนี่ย เราก็ใช้วิธีการตัดละแต่บางต้นของท่านอาจจะไม่ถึงอาจจะประมาณสักแค่ สี่ถึงห้า เดือนก็ถึงแล้วนะครับตัดตรงยอดนะครับเพื่อเราจะขยายลำต้นให้โต
ครับผม
นะครับจะสังเกตเห็นนี่ฮะอย่างนี้ฮะต้นโตแล้วอันนี้ก็คือเราจะแต่งแล้วเห็นไหมฮะเราจะใช้ไม้ค้ำ
ครับ
นะครับตัวนี้ก็คือตอนนี้เรากำลังจะเปลี่ยนไม้ใหม่
อืม
นะฮะต้นนี้อายุแค่ประมาณแค่ ประมาณ แปดถึงเก้า เดือนนะฮะต้นนี้
อืม
นะฮะสังเกตนะฮะความสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรแล้ว นะครับยังไม่ถึงปีนี่คือเราแต่งแล้วเพื่อ เพื่อป้องกันเวลาลมพัดเห็นไหมฮะมันจะได้เชือกไม่ขาดเห็นไหมฮะถ้าลมพัดแรงเหมือนต้นนั้นอันนั้นเราก็จะตัดตก
อืม ครับๆ ครับ ครับ
ตกแต่งกิ่ง นะครับ ที่ตั้งศูนย์ของบริษัทเนี่ยสำนักงานใหญ่จริงๆก็คือจะอยู่ที่อำเภอสมเด็จจังหวัด kalasin นะครับก็คือถ้าพูดง่ายๆก็คือตามทะเบียนบ้านจะเป็นอำเภอนามนแต่ตรงนี้ก็คือห่างจากสมเด็จประมาณห้ากิโลเมตร
ครับผม
นะครับส่วนศูนย์เนี่ยก็คือเรามีอยู่ทั้งหมดสิบศูนย์ทั่วประเทศนะครับแล้วก็ต่างประเทศก็จะมีของพม่าแล้วก็ที่ลาวก็คือเวียงจันทร์อีกอีกสองศูนย์สนใจนะฮะติดต่อได้เลยก็คือจะมีของช่อง YouTube ของคุณโต้งไผ่ยักษ์ นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ไม้ฮวงหัวลี่นะครับหงมู่ไทยแลนด์นะครับหรือโทรติดต่อโดยตรงที่เบอร์ผมได้เลยนะครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ นะครับทั้งเบอร์โทรแล้วก็ไลน์ฮะ การจัดส่งเนี่ยเราจัดส่งทางไปรษณีย์ก็ได้ฮะช่วงนี้เพราะว่าเป็นสถานการณ์ของโรคระบาดนะฮะท่านไม่ต้องเดินทางมาที่ศูนย์เองการจัดส่งเราสามารถจะส่งทางไปรษณีย์ทาง อี เอ็ม เอส นะครับบรรจุแบบตะกร้าส่งไปให้ท่านได้เลย ช่วงนี้โปรโมชั่นก็คือบรรจุแบบตะกร้านะฮะยี่สิบต้นปกติเนี่ยต้นกล้าเนี่ยความสูง สี่สิบถึงห้าสิบ เซนเนี่ยต้นละ หนึ่งร้อยบาทแต่ตอนนี้ก็คือถ้ายี่สิบต้น สองพัน บาทเราลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ จะส่งฟรีฮะ ไม้พยุงชนิดนี้นะฮะก็คือเป็นไม้เศรษฐกิจนะฮะไม้เศรษฐกิจตัวใหม่แล้วก็เป็นที่ต้องการมากของตลาดจีนและตลาดโลกในตอนนี้นะครับและที่สำคัญนะฮะก็คือเข้าแก่นนะครับเร็วมากภายในระยะเวลาแค่ แปดถึงสิบ ปีนะครับตัดขายได้เลยนะครับแล้วก็ไม้ชนิดนี้เนี่ยบริษัทเราขึ้นทะเบียนแปลงเพาะถูกต้องตามกฎหมายนะครับสามารถส่งออกได้จริงทุกต้นนะครับ